ครับงั้นผมจั่วสองครับ อืม งั้นผมแปะแลนเลย แล้วก็ทิ้งเจมให้รวมกันเกินสามครับ สอดแนมห้าใบ อ๋อ โอ้โห เอานี้ เอฟเฟกต์เอ้ยแต่ว่านี้ต้อง
อืม
อวตารไม่หรอกเก็บไว้ แล้วสับเด็ก โอเคอึ๊บ ถ้างั้นถ้ามาขนาดนี้ โอ้ยบอทุเรีย อืม ผมจ่ายเจ็ดเลย อ่ะ ลงงอสรัสและจบเลยครับ
โอ้ ตัวหนึ่ง ใช้เรียกจนนะครับ
ครับเอาแล้วผมได้ครับ
เรียกเด็ก นิโคลายโอ้ มือไม้อ่อนนะช่วยจ่ายคอสลงเลยนะพี่
โอเคครับ
จ่ายสี่
โอเคครับผม ไหนจ่ายไหนสี่ครับ
นะครับ
โอเคครับ
อ้าย คอสเท่าไหร่นะพี่คอสห้าใช่ไหม
ครับผม อ่ะ
โอ้มันก็ไม่มีทางด้วยดิ
ผมทานไหมครับเนี่ย อ่ะ ผมอุบัติเหตุครับ ขาดไหมครับ
อืมไม่ขัดครับ
โอเคครับ
จบครับ
ส่วนหนึ่งครับผม ง้อตีครับผม
จบยังพี่
จบแล้วครับผม
จบสองแก้เกมไงดีว่าให้ตายเหอะ
<laughs>
ตัวจ่ายคอสเต็มมือ
อืมเข้าใจครับ เอ๊ะลืมใช้เอฟเฟกต์แลนด์เสิร์ชหาซะก่อน
ถูกครับ
ครับผมจวนหนึ่งครับ ผม
ได้มันทำได้
ใช้เอฟเฟกต์แลนด์ครับ เสิร์ชหา โอ้ ถ้าต่ำกว่าสามสามารถลงมาได้เลย อ่ะ นี่เลย ห้าใบ ต้อง search ห้าใบเดี๋ยวนี้วะเดี๋ยวผมสี่สี่ห้าโอเค ผมเอานั้นดีกว่า แล้วก็สับปั๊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 บ แล้วก็ จ่ายสองครับ สตยา
อุ้ยโดนสามไรแน่งานนี้
รอเลยครับไปเลยสามไลท์ครับ ปั๊ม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 
อ่า
แล้วจบแล้วผม
เกือบสาหัสได้ตาย อ่ะเอฟเฟกต์โดมเอาเป็นนิโคลายขึ้นมือส่วนเอฟเฟกต์ อูดเอาเป็นเลือกจนขึ้นมือ
โอเคครับ
แล้วก็สอดแนมห้า
โอเคครับผม
ให้จวนหนึ่งก่อนสอดแนมห้า อ่ะ ผมบอกเป็นเนี่ย
อืม
โอ้ย
พลังหก
ได้อยู่นะ
พลังห้าพลังสอง
เออ พอได้แต่มันคิดว่า อืม สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดไม่เจ็ด แปด สักครู่นะพี่ผมนับคอร์สก่อน <laughs> ผมนับเจมก่อน
<laughs> โอเคครับ
เอาเรียกจนผมใช้เรียกจนก่อน
เลิกจนตอนนี้ไลฟ์เปิดกี่ไลฟ์ครับ
สี่ครับ
โอ้เลิกได้สองที่เลย
ใช่ เลือกจนตัวใดก็ได้ที่ไม่ใช่โอลิวันโอเค
ครับผม
ผมเอานิโคลาย
โอเคครับไม่ขัด
มันจะพอไหมวะ สามเจ็ด
จากในนรกเลิกยังครับ
อะไรพี่
จากในนรกเลิกเลิกแล้วโอเคครับ
เลือกแล้วพี่เนี่ย เลือกละ ผมจ่าย11เชนนี่นี่
โอ้พาลี
สวมเตะไข่ให้พาลี
อืม
แล้วก็ โอเคน่าจะได้แล้วมั้งแต่คิดว่าไม่น่าได้ตัวนี้ อ่ะผมจ่าย สามอู้เสียใบเทพทิ้งอันเชิญใบนี้
ครับผม
เลือกเป็นตัวนี้ ทำลายตัวที่คอร์สน้อยกว่าหนึ่งตัว ตัวนี้คอร์สสี่
ได้เดียดสองตัวนี้ครับ
เอาตัวขวาครับ
ตัวนี้ครับโอเคครับ
แล้วก็เอา ไม่ได้วะ ไอ้นี่มันจะสอดแนม
<laughs>
เอาพาลีตีโดยตรงครับ
โอเคครับเปิดหนึ่งไลฟ์เอ้าราตาทุย
แล้วก็จบครับ
ครับจั่วสองครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ราตาทุยครับอัญเชิญได้เลย แล้วก็ผมเปลี่ยนแลน ร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิวะใส่พาลีครับ
อืม อันนี้ถูกทำลายไหม
ถูกครับถูกทำลายครับเพราะว่า
หรือว่าเขียน
ถูกทำลายครับ เอาห้าตีนิโคลายครับ แล้วก็ นี้ตีสองครับ ตีเข้าไรครับ จบเทิร์น
อ่าเอฟเฟกต์ สามารถเชิญนี้ได้หนึ่งตัวบนมือมีหนึ่งตัวสอง
ครับผม
ใช้เลือกจน ผมเลือกจนจากสุสานแล้วกัน
ครับผม
เอาเป็นเนี่ย
เลือกเรื่องในสารก็เลือกจากไอ้เล็กได้ด้วยนะ
ใช่ไหม
ครับเลือกสองที่เพราะว่าไลท์เปิดมากกว่าสามแล้ว
โอเค
แล้วก็น้อยกว่าผมด้วย
อืม อืม ไม่มีโอกาสได้ปั้นนิโคลายเลยแม่ง ตายแป๊บเดียวตายตาย
เปิดโอกาสไม่ได้ครับเดี๋ยวจะแข็งแกร่งเกิน
จ่ายเจ็ดอัญเชิญพาลี
ครับผม
สวมไหนพาลี
อือฮึ
พลังห้า คอร์สแปด ไม่รู้ทำไมแต่ว่าทำไปก่อน
โอเคครับ ได้ได้ได้
อ่ะคอร์สตีเป็นแปดนะโอเค
ครับผม
ไม่มีนิโคลายวันนี้เอาพาลีใช้เอฟเฟกต์ลดพลังงอแล้วก็ตีงอครับ
โอเคครับ
จากนั้นจบ
ตัวสามครับ ใช่แล้วก็ผมบูทพลัง ให้ภูเวียงซิเน่ตีใส่พาลีครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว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  รุ่นพี่ส่งคลิปนี้มาเดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวไม่ดูไอ้เหี้ยใครแม่งจันไรไป
ครับผม หึ
อันนี้มาวะ
อะไรครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวอ่ะ
ผมไปแล้วอ่ะจบครับ
อ่ะ ครับผมก็ผมตีใส่พาลีเพราะว่าพลังก็8 6โอเคได้
แปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พาลีเมื่อต่อสู้ลบพลังเขาสองเหลือเท่าไหร่
ก็เป็นหกหกก็ยังชนะห้าอยู่ถูกไหมครับ
โอ้ย นะโอ้โหพาลีเอ้ยเดี๋ยว
จบเลยครับผม
พาลีบอกว่า เมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้ลบ power เขาสองเพิ่มพลังตัวเองสองนะพี่
โอ้งั้นตัวผมตายเลยเนี่ยโอเคตัวผมตาย
คอร์สแปดพลังห้าบวกสองเป็นเจ็ดแล้วก็
อืมโอเคจบเลยครับ
บนมือไม่มีจอสาม มันได้แหละพาลีมันบอกเมื่อต่อสู้ไม่ถูกกันนั้น เปิดแลนนิโคลาย ผมเอาเป็นนิโคลายคอร์สเท่าไหร่พี่สามหรือสี่
สามครับ
โอ้โหแม่งเรียกนิโคลายไม่ได้ เอาพาลีตีไอตัวนั้นครับ
งั้นผมใช้ง่าม
แล้วก็เอาไอตัวนี้ตีพัน
ผมไม่อยากใช้ง่ามครับ สอดแนมสอง ขึ้นมือหนึ่งใบทำลายครับ
พูดจังตาย
ตัวนั้นก็ตั้งเหมือนเดิมครับ
อืม เก่ง น่าจะแพ้เกม
ตัวหนึ่งนะครับจบยังครับ
จบแล้วครับ
ตัวหนึ่งครับโอ้ผมแปะแลนด์ใหม่ครับอ่ะราชธานีสามัคคี จ่ายสี่ครับนี่ แล้วก็ ผมเก็บ หนึ่ง เก็บได้แค่เดือนสองนี่หว่า <laughs> อ่ะหนึ่งตัว ไม่เป็นไรอย่างน้อยไอ้นั่นไปละ ตอนนี้ไลฟ์เหลือเท่าไหร่นะครับ
หมดแล้วครับ
อืม แล้วตัวหนึ่งใบเอฟเฟกต์ของบอสทุเรียนโอ้นำขึ้นมือได้เลย ผมจ่ายสี่ครับ ลงนี่ต่อเลย กลัวกลัวไม่ตายครับขอเช็คเพื่อความชัวร์ก่อน
โอ้โห มีชุดไม้ไม่เนี่ย
<laughs> กลัวไม่ตายครับกลัวไม่ตาย
กะว่าแบบบนมือมึงมีมึงไม่ต้องใช้หรอกมึงใช้เลย <laughs> มึงใช้เลย
<laughs>
เต็มที่
อ่า
พร้อมซ้
ผมเอาสามตีตีหนึ่งครับ
ำขอใช้หน่อย
ใช่ไหมครับ อ๋อชกาดีไงโอเคครับ สี่ อ่าห้าตีครับ
ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผมแล้วก็ตีอะไรครับ
ไม่ต้องตัดสินยาก เรียบร้อยแล้วผม
โอเคขอบคุณครับผมเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ <laughs> สนุกมาก
อืมครับพี่ ครับ ผมไปหาข้อมูลก่อนแกไปได้มายังไงแม่ง
เดือดเดือดเดือดจริงครับเดือด
แล้ว แล้วคือประเด็นนะพี่ไปได้มาผมไม่ตกใจนะเดินออกจากโรงงานเขาแล้วแม่งถือชิวอ่ะ มันเกินไปหรือเปล่าอ่ะเออแค่นั้นแหละแม่ง
ได้ก่อนใครเขานี่มันไม่ควรโชว์นะครับเนี่ย
ใช่ใช่มันต้องควรชูไงไม่ไงเพราะว่าแกรู้ไงว่าผม
อืม
ไม่ค่อยเปิดปากหรือว่าอะไรกับใครอะแต่ถ้าคนสนิทหรือว่าเก็บข้อมูลช่วยผมก็ไม่อะไรเพราะว่าเขาไม่เล่าต่อกันอยู่แล้วถึงเล่าต่อกันไป
ใช่ครับ
ข้อมูลหลุดเขาก็บอกว่าเออ spoil หลุดภาพปลอมคลิปปลอมคุณอ้างได้นะแต่ว่ามัน
ครับผม
นั่นแหละ ผมมาเข้าใจแหละ
ราคาหลายพันด้วยเลยใบนั้นอ่ะ
วงในเขา
ใบนั้นหลาย
แต่
พันนะเนี่ยทุนทุนทุน
ดีนะแกได้มาใบเดียวแม่งถ้าได้มาเยอะกว่านี้ผมแม่ง พี่ สักหน่อยได้ไหม สักใบ
เปิด24บล็อก